สวัสดีครับท่านผู้ชมผมดร.ศิลวัฒน์ คองบุญจากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรยังวัดบุปผารามอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับซึ่งวัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า300 ปีเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดตราดนะครับนอกจากนั้นที่วัดบุปผารามนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์ของวัดบุปผารามมีวิหารพุทธไสยญาติซึ่งเป็นปางสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานนอกจากนั้นยังมีพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเกิดแต่พระวรกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้อมูลเหล่านี้นะครับวันนี้เราจะได้รับทราบจากคุณรุ่งโรจน์แสวงการนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการเทศบาลเมืองตราดขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
วันนี้นะครับจะพาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของวัดบุปผารามนะครับของจังหวัดตราด ทุกท่านครับวัดบุปผารามนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดตราดครับสร้างเมื่อนะครับประมาณ371 ปีที่แล้วนะครับสมัยพระเจ้าปราสาททองเหตุผลในการสร้างวัดนี้เพราะว่าหลวงเมืองครับเป็นคนที่เป็นข้าบดีนะครับเดินทางมาจากนะครับ อยุธยานะครับพร้อมสมัครพรรคพวกนะครับเดินทางดูจุดต่างๆในตัวตราดครับว่าตรงไหนนะที่เหมาะในการสร้างวัดปรากฏว่าทุกคนครับเดินทางมาที่เนินแห่งนี้และได้รับกลิ่นหอมของดอกไม้ต้นไม้ครับทุกคนช่วยกันเดินดูว่าเป็นดอกอะไรต้นอะไรนะ ส่งกลิ่นหอมขนาดนี้ปรากฏว่าทุกคนครับไม่มีใครเจอที่มาของกลิ่นแต่ทุกคนบอกเลยว่าได้กลิ่นจริงๆจึงพร้อมใจการสร้างวัดที่เนินแห่งนี้ครับและตั้งชื่อวัดว่าบุปผารามนะครับซึ่งสร้างเมื่อสมัยพระเจ้าปราสาททองนะครับเป็นวัดแห่งแรกของจังหวัดตราดครับ ทุกท่านครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นรูปถ่ายครับซึ่งประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์หลังเล็กของวัดบุปผารามครับซึ่งประกอบไปด้วย4บุคคลครับซึ่งเป็นบุคคลซึ่งสำคัญของจังหวัดตราดนะครับ ท่านแรกครับที่อยู่บนสุดเลยนะครับนั่นคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ของปวงชนชาวไทยนะครับองค์กลางครับนั่นคือเจ้าจอมมารดาจันทร์ครับซึ่งเป็นเจ้าจอมนะครับในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4นะครับแล้วก็เป็น พระนมนะครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ซึ่งเป็นคนตราดครับบ้านของเจ้าจอมมารดาจันทร์นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนี่เองนะครับในส่วนของ ใกล้ๆเมืองเลยอยู่ติดกับเมืองเลยนะครับนั่นก็คือหนองคันทรงนะครับบ้านหนองคันทรงนะครับส่วนด้านซ้ายและด้านขวานะครับนั่นคือนะครับราชบุตรนะครับซึ่งเกิดด้วยเจ้าจอมมันดาจันทร์นะครับหนึ่งองค์ก็คือนะครับต้นราชสกุลเกษมศรีนะครับณอยุธยาและอีกหนึ่งองค์ก็คือต้นราชสกุล สุขสวัสดิ์ณอยุธยาซึ่งถือว่านี่คือ2เชื้อสายราชสกุลซึ่งกำเนิดมาจากคนตราดก็คือเจ้าจอมมันดาจันทร์นั่นเองครับและนี่คือหนึ่งในสิ่งซึ่งไม่มีที่ไหนแน่ๆครับอยู่ที่วัดเราแห่งนี้นั่นเองนะครับ พระศรีอริยเมตไตรนะครับนี่คือองค์หลักองค์ที่1ของวัดบุปผารามของเรานะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านได้ไปเยี่ยมชมและไปสักการะนะครับประมาณ16องค์นะครับค่อยๆนับตามผมไปนะครับนี่คือองค์ที่1หรือองค์หลักของวัดพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานคือใครพระองค์ท่านคือพระพุทธเจ้าองค์ที่5ครับ องค์สุดท้ายของพวกเรานะครับพระพุทธเจ้ามีมาแล้ว4พระองค์นะครับซึ่งเกิดมาแล้วบนโลกมนุษย์ของเรานะครับซึ่งนะครับเดี๋ยวหลังต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านนะครับได้ไปกราบนะครับได้ไปไหว้ในส่วนของ รอยพุทธบาท4รอยของ4พระองค์ซึ่งซ้อนอยู่ในฐานเดียวกัน นี่คือนะครับในส่วนของพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับหรือภาษาชาวบ้านก็คือรูปวาดนั่นเองนะครับของรัชกาลที่5ซึ่งในประวัตินะครับพระองค์ท่านนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโปรดให้นายช่างนะครับชาวยุโรปนะครับวาดรูปให้พระองค์ท่านเนี่ยทั้งหมด5รูปหรือ5องค์นะครับหรือ5ใบที่เราเรียกกันนะครับ5เท่านั้นนะครับทั้งประเทศไทยมีแค่นี้นะครับและเรามั่นใจครับว่าภาพนี้ที่อยู่ที่จังหวัดตราดคือภาพ master หรือภาพแรกนั่นเองทำไมภาพนี้จึงมาอยู่ที่วัดบุปผารามเพราะว่าอย่างนี้ครับเจ้าเมืองตราดครับไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่านนะครับคือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชวังกรุงเทพมหานครนะครับ พระองค์ท่านนะครับ โปรดเมตตานะครับ ยกภาพนี้นะครับมอบให้โดยบอกว่าทุกครั้งที่เรานะครับพระองค์ท่านเสด็จจังหวัดตราดได้รับการดูแลอย่างดีจากเจ้าเมืองเสมอมา จึงมอบภาพนี้ให้เป็นที่ระลึกแก่เจ้า เจ้าเมืองครับเป็นองค์อุปถากของวัดก็คือเป็นคนที่ดูแลวัดอยู่ ก็เลยมอบภาพนี้ครับให้วัดดูแลต่อไป จึงตกทอดมาถึงพวกเรานะครับ คนไทยคนตราดจนถึงทุกวันนี้ และอย่างที่ได้ให้ฟังครับว่ามีทั้งหมด 5 ภาพ ณ ขณะนี้ปัจจุบันนะครับ เราพยายามตามหาอยู่ เราก็ยังไม่เห็นภาพจริงๆ อีก 4 ภาพว่าอยู่ที่ไหน แต่จากคำล่ำลือน่าจะอยู่อีกที่หนึ่งก็คือบริเวณชั้น 2 ครับของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เดี๋ยวจุดต่อไปเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปไหว้นะครับ ไปสักการะนะครับ ในส่วนของพระไม้โบราณศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดตราดครับผม ทุกท่านครับศาลาแห่งนี้ครับคือศาลาอีกหนึ่งหลังที่อยากให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมครับ นี่คือศาลาที่ประดิษฐานนะครับ พระไม้องค์ใหญ่ นะครับ องค์กลางองค์ประธาน ทุกท่านสังเกตไหมครับว่าข้างขวาใหญ่ข้างซ้ายเล็กนะครับ ข้างล่างใหญ่ข้างบนเล็กนะครับ ไม่ค่อยจะสมส่วนเท่าไหร่ เหตุผลเพราะอย่างนี้ครับ ผมจะเล่าให้ฟัง คือพระไม้องค์นี้นะครับ เราเชื่อว่าเป็นพระไม้ที่สร้างเสร็จภายใน 24 ชั่วโมง หมายความว่าวันนี้ครับทุกคนมานะครับ จะเจอขอนไม้หนึ่งขอนครับ ซึ่งตั้งอยู่ตรงกลางนะครับพรุ่งนี้เวลาเดียวกันสิ่งที่คุณเจอทุกท่านเจอก็คือพระไม้องค์ประธานองค์นี้นะครับ ลักษณะการแกะคือต้องเสร็จภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ เราเรียกว่าลักษณะนี้ว่าหลวงพ่อทันใจนะครับ เพราะฉะนั้นพระไม้องค์นี้เป็นพระไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คู่เมืองตราดนะครับ คู่เมืองตราดเลยนะครับ แล้วก็สังเกตไหมครับว่าเพิ่งบูรณะนะครับ ถ้าทุกท่านมาเมื่อ 10 ปีที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเห็นพระไม้องค์นี้ แตกเป็นรายละเอียดทั้งองค์เลยทั้งองค์เลยนะครับ และเศษไม้นะครับที่แตกนะครับ พอเราจับนะครับกลายเป็นผงเลย ทำให้เรารู้ว่านะครับพระไม้องค์นี้นะครับมีอายุที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว อย่างที่เล่าให้ฟังว่าวัดแห่งนี้อายุ 371 ปีนะครับ แต่เราไม่สามารถรู้ได้ว่าพระไม้องค์นี้อายุเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีประวัติเขียนไว้เลยนะครับ และนี่คือพระไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดตราดประจำวัดแห่งนี้เลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ นั่นคือสนามหญ้ากว้างๆ ซึ่งเราคนตราดครับ จะมาทำพิธีสวดมนต์ข้ามปี และพิธีต่างๆ ที่บริเวณนี้นะครับ และนี่คืออีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับ ของวัดบุปผารามของเราครับผม ทุกท่านครับและศาลาหลังนี้ครับได้ชื่อว่าศาลาหลวงพ่อโหศาลาร้อยปีและศาลาพระเจ้าตากสินมหาราชเหตุผลเพราะว่านะครับที่นี่นะครับเป็นที่ประดิษฐานครับของรูปปั้นนะครับรูปหล่อนะครับของหลวงพ่อโหนะครับหลวงพ่อโหเป็นใครกันนะหลวงพ่อโหคือนะครับเจ้าคณะแขวงและเป็นเจ้าอาวาสนะครับของวัดบุปผารามนะครับสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งท่านเป็นพระที่มีคุณูปการนะครับของจังหวัดตราดมากรวมถึงวัดบุปผารามของเราท่านเป็นพระที่ไม่ว่าท่านจะสร้างอะไรก็ตามท่านจะมีการเขียนบันทึกและจดไว้เสมอๆทำให้คนตราดเรานะครับทุกวันนี้สามารถตามร่องรอยได้ว่าแต่ละอย่างของวัดเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะใครทำบ้างนะครับและที่สำคัญก็คือคนตราดครับมักจะมาขอพรที่ท่านก็คือหลวงพ่อโหเสมอๆนะครับนี่คือหนึ่งจุดที่สำคัญของศาลาแห่งนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปชมจุดที่2ก็คือศาลาร้อยปีเหตุผลเพราะว่านะครับมีการนะครับจารึกไว้อย่างชัดเจนว่ากำปะเรียนก็คือการประเรียนนะครับหลังนี้นะครับยกขึ้นเมื่อพ.ศ.นะครับพุทธศักราช 2458 นะครับพระครูคูณสารพิสุทธิ์หรือหลวงพ่อโหนะครับเจ้าคณะแขวงนะครับเป็นผู้อุปการนะครับเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่เอ่ยนะครับ15 จุดๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมเดาเองแล้วกันครับว่า15 บาทหรือ 1,500 แต่ขอนิดนึงนะครับณเวลาเดียวกันนี้นะครับในช่วงเวลาเดียวกันนะครับเกาะกระดาษของจังหวัดตราดนะครับได้รับการรางวัดและทำโฉนดโดยการมีการซื้อคืนจากชาวบ้านทั้งเกาะนะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 2,000 บาทออกโฉนด1ใบนะครับ คนที่เป็นเจ้าของคนแรกของเกาะกระดาษคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชนะครับซึ่งเสด็จพ่อก็คือนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ให้พระองค์ท่านนะครับรางวัดเกาะกระดาษทั้งเกาะและซื้อคืนจากชาวบ้านนะครับใช้เงินทั้งสิ้น 2,000 บาทเหตุผลในการซื้อคืนเพราะว่าฝรั่งเศสส่งคนเวียดนามครับที่นับถือศาสนาคริสต์มาที่เกาะกระดาษเพื่อหวังจะครอบครองพระองค์ท่านจึงมีความจำเป็นต้องออกโฉนดที่เกาะกระดาษนั่นเองนะครับและนี่ก็คือเหตุผลที่เราเรียกศาลาแห่งนี้ว่าศาลาร้อยปีครับผม ทุกท่านครับณศาลาแห่งนี้นะครับนี่คือนะครับรูปหล่อนะครับของพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับซึ่งพระองค์ท่านมีเรื่องเกี่ยวพันกับจังหวัดตราดนะครับประมาณ5บรรทัดดังต่อไปนี้นะครับหลังจากพระองค์ท่านนะครับตีจันทบุรีได้แล้วนะครับพระองค์ท่านนะครับใช้ให้ทัพเรือ มาตั้งรอที่จังหวัดตราด พระองค์ท่านเองนะครับเดินทางทางบกนะครับเดชะบุญญาธิการนะครับฝนตกหนักทั้ง7วัน7คืนนะครับหลังจากที่มาถึงเมืองตราดตอนนั้นเมืองตราดได้ชื่อว่าเมืองทุ่งใหญ่ครับพอมาถึงเมืองทุ่งใหญ่พระองค์ท่านสั่งให้นะครับทหารไปเจรจากับสำเภาจีนครับเพื่อจะขอยืมสำเภาจีนนะครับมาใช้ในการศึกปรากฏว่าสำเภาจีนไม่ยอมนะครับพระองค์ท่านนะครับจึงใช้ให้ทหารล้อมสำเภาจีนไว้กึ่งวันนะครับจึงได้รับชัยชนะจีนเจียมครับซึ่งเป็นใหญ่กว่าจีนทั้งปวงยกลูกสาวถวายลูกสาวนะครับเรือสมบัติอาวุธต่างๆให้กับพระองค์ท่านพระองค์ท่านรวบรวมทั้งหมดครับและเดินทางกลับนะครับจันทบุรีนะครับนั่นคือเรื่องราวในประวัติศาสตร์ทำไมประวัติศาสตร์ไม่มีชื่อของจังหวัดตราดเลยเพราะว่าตอนนั้นจังหวัดตราดใช้ชื่อว่าเมืองทุ่งใหญ่นั่นเองครับสังเกตไหมครับว่าพระองค์ท่านมิได้สวมหมวกนะครับวางอยู่ข้างๆพระองค์ท่านนะครับ สองนะครับพระองค์ท่านนะครับพระพักตร์ก็คือหน้านะครับจะเป็นทรงกลมนะครับทรงกลมนะครับที่เราเห็นส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับสามนะครับที่เราไม่เห็นแน่ๆเลยก็คือส่วนใหญ่แล้วนะครับรูปหล่อพระองค์ท่านรูปวาดพระองค์ท่านทั้งหมดทั้งมวลนะครับ จะมีนะครับพระองค์ท่านจะทรงไว้หนวดนะครับไว้หนวดนะครับซึ่งองค์นี้ไม่มีเหมือนกัน ท่านอาจารย์ก็เลยทำที่ให้พระองค์ท่านประดิษฐานนะครับและตั้งชื่อศาลาว่าศาลาหลวงพ่อโหและพระเจ้าตากสินมหาราชครับผม ทุกท่านครับนี่คือจุดต่อไปที่เราจะพาทุกท่านได้มาเยี่ยมชมแล้วก็สักการะนะครับนี่คือในส่วนของพระอุโบสถนะครับซึ่งว่าโบสถ์แห่งนี้นะครับได้ชื่อว่าโบสถ์2ชั้นทุกท่านครับไม่ใช่ชั้นบนกับชั้นล่างนะครับแต่เป็นชั้นในกับชั้นนอกชั้นในครับตั้งแต่ผนังนะครับจนกระทั่งถึงในส่วนของหน้าต่างนั่นคือโบสถ์โบราณครับโบสถ์เก่าเลยนะครับซึ่งไม่ได้มีการทำอะไรเลยนะครับต่อมาเรากลัวว่าโบสถ์จะผุพังนะครับแล้วก็จะ พังทลายลงมาจึงได้มีการนะครับทำโบสถ์อีกชั้นหนึ่งนะครับครอบชั้นในไว้ก็เลยกลายเป็นโบสถ์ชั้นนอกกับชั้นในนะครับกลายเป็นโบสถ์2ชั้นนั่นเองข้างในมีอะไรบ้างนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของข้างในก็คือพระประธานครับเป็นพระประธานประจำหลักของจังหวัดตราดเลยนะครับนี่คือภายในพระอุโบสถนะครับหรือโบสถ์หลักของวัดบุปผารามของเรานะครับทุกท่านสังเกตนะครับว่าพระประธานของเรานะครับจะมีเล็บมือแล้วก็เล็บเท้า ซึ่งช่างนะครับที่ทำการหล่อทำการปั้นพระองค์นี้นะครับตั้งใจนะครับในการตัดมุกนะครับมาแปะให้เห็นเลยว่ามีทั้งเล็บมือแล้วก็เล็บเท้านะครับและพระองค์นี้เป็นพระองค์เดียวในวัดบุปผารามของเราแห่งนี้นะครับที่มีชื่อนะครับก็คือหลวงพ่อโตนั่นเองฉะนั้นเป็นพระนะครับประธานหลักของวัดบุปผารามซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยของวัดบุปผารามของเรา สำหรับตัวผมเองนะครับเป็น1ใน3ของพระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดตราดเลยนะครับองค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อโตของผมองค์นี้นะครับองค์ที่2นะครับที่อยากให้ทุกท่านได้ไปเยี่ยมชมกันก็คือนะครับพระประธานองค์สีดำครับซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดแหลมงอบนะครับซึ่งแต่เดิมนะครับอยู่ที่วัดบุรินทร์ครับแล้วก็นะครับฝรั่งเศสนะครับเห็นว่าคนตราดไปเฝ้านะครับไปกราบเหลือเกินนะครับก็เลยเอาปืนใหญ่มายิงครับพระประธานของวัดบุรินทร์ปรากฏว่าพระประธานไม่พังครับเป็นแค่รอยถากๆเท่านั้นเองนะครับต่อมาวัดบุรินทร์กลายเป็นวัดร้างครับทางวัดแหลมงอบจึงได้นะครับอัญเชิญนะครับพระประธานของวัดบุรินทร์นะครับ ไปประดิษฐานอยู่ที่วัดแหลมงอบนะครับ ทุกท่านครับนี่คือจิตรกรรมฝาผนังนะครับที่อยู่ภายในพระอุโบสถของวัดบุปผารามนะครับซึ่งมีเรื่องราวต่างๆนะครับประมาณสัก30กว่าจุดที่น่าสนใจวันนี้เราจะมาดูสัก2จุดแล้วกันนะครับจุดที่1นะครับทุกท่านครับนี่คือโป๊ยเซียนนะครับโป๊ยเซียนโป๊ยก็8อยู่แล้วโป๊ยเซียนต้องมีอยู่ทั้งหมด8นะครับทำไมโป๊ยเซียนข้างบนมี11นะครับผู้รู้บอกว่าทั้งซ้ายและขวานั่นก็คือไม่ใช่เซียนนะครับจบไปก่อนนะครับเรื่องของประตูตรงกลางครับตรงกลางทำไมมี9ทุกคนดูตามผมนะครับ4ซ้ายขาติดพื้นเห็นไหมครับ4ขวาขาติดพื้นนั่นคือโป๊ยเซียนครับส่วนองค์กลางนะครับขาลอยจากพื้นเห็นไหมครับนั่นคือองค์ประธานของเซียนหมายความว่าทุกท่านที่มาวัดแห่งนี้นะครับหลังจากกราบพระประธานแล้วนะครับสามารถขอพรจากทั้งเทพทั้ง8ก็คือโป๊ยเซียนได้เลยนะครับนี่คือ1จุดที่น่าสนใจนะครับ1ลายที่น่าสนใจของวัดบุปผารามนะครับลายต่อไปครับผมทุกท่านทางนี้ครับทุกท่านครับอีก1ลายนะครับที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นก็คือลายของค้างคาวเห็นไหมครับข้างบนเป็นแถบสีแดงนะครับนั่นคือแถบผ้าสีแดงนะครับใต้แถบผ้าสีแดงนะครับจะเป็นลายค้างคาวกลางปีกอยู่นะครับทำไมค้างคาวมีอะไรเกี่ยวพันกับคนจีนเหรอเพราะจิตรกรรมพวกนี้ ได้ชื่อว่าช่างจีนเป็นคนวาดอย่างนี้ครับเรามีความเชื่อกันว่า ค้างคาวคือความอุดมสมบูรณ์นะครับเหตุผลว่าค้างคาวนะครับภาษาจีนกลางนะครับอ่านว่าเบียนฟู่ภาษาจีนฮกเกี้ยนอ่านว่าเพียงฮกนั่นคือค้างคาวคำว่าฮกนะครับไปพ้องเสียงกับเทพเจ้าฮกลกซิ่วนะครับร่ำรวยเงินทองมีเงินมีทองมีลูกหลานและลูกหลานกตัญญูรวมถึงคติพจน์ความเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ด้วยฉะนั้นจึงได้มีการวาดรูปค้างคาวครับกางปีกอยู่รอบพระอุโบสถ แห่งนี้เลยนะครับและอยากให้ทุกท่านนะครับลองกลับไปดูที่โบสถ์ที่วัดประจำบ้านของท่านด้วยว่า ถ้าเป็นช่างจีนวาดส่วนใหญ่มักจะมีลายค้างคาวอยู่เสมอๆนะครับนี่คือ2ลายนะครับ2ลายที่อยากได้ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับของวัดบุปผารามของเราครับผม ทุกท่านครับนี่คือวิหารพระนอนนะครับซึ่งอยู่ภายในนะครับภายในบริเวณของวัดบุปผารามของจังหวัดตราด ทุกท่านครับพระนอนองค์นี้เป็นพระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยของเราชาวตราดนะครับที่สำคัญก็คือนะครับพระนอนองค์นี้เป็นพระนอนซึ่งเคยถูกนะครับทุบในส่วนของเศียรขององค์พระนะครับจนแตกนะครับ ละเอียดเลยเป็นรอยเลยนะครับหลังจากนั้นครับมีการขโมยพระยอดธงทองคำออกจากเศียรทำไมเราถึงรู้เพราะว่าตื่นเช้ามาเราเห็นเศียรพระแตกและมีเบ็ดตกปลาครับเกี่ยวอยู่ภายในเศียรพระพอดึงขึ้นมาถึงได้รู้ว่ามีพระยอดธงทองคำอยู่ภายในเศียรนะครับและขณะนี้ครับเราได้บูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นำในส่วนของพระยอดธงทองคำที่ยังหลงเหลืออยู่ทั้งหมดเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ของวัดบุปผารามนะครับทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้มาดูในส่วนของจิตรกรรมนะครับภายในศาลาแห่งนี้หรือวิหารแห่งนี้นิดเดียวนะครับในส่วนของข้างบนนะครับทุกท่านจะเห็นนะครับว่ามีเรื่องราวของโป๊ยเซียนอยู่แต่ไม่ได้วาดเป็นรูปเซียนครับแต่ว่าเป็นอาวุธประจำตัวประจำองค์ของเซียนแต่ละองค์นะครับเช่นมุมแรกมุมนี้นะครับจะเป็นน้ำเต้าก็คือแทนเซียนองค์ที่1ที่มีน้ำเต้าสะพายอยู่เสมอพร้อมทั้ง ผู้ปัดแมลงวันนะครับนี่คือเซียนองค์ที่2 3 4 5นะครับ6 7แล้วก็7 8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ทั้ง4มุมนะครับ มี2เซียนนั้น4มุม2เซียนรวมกันก็คือโป๊ยเซียนนั่นเองต่อมาวงกลมที่ทุกคนเห็นนะครับ นั่นคือเรื่องราวของค้างคาวครับอีกแล้วนะค้างคาวอีกแล้วเห็นไหมครับกลางปีกคาบดอกไม้ของแต่ละเดือนอยู่นะครับข้างในนั่นคือเรื่องราวของนะครับแต่ละฤดูเห็นไหมครับรวมกันตรงกลางนั่นคือดอกทานตะวันงั้นตรงนี้คือตรงที่นะครับคนตราดโดยเฉพาะที่มีเชื้อสายจีนก็จะมาขอพร นะครับขอความรุ่งเรืองนะครับขอความรุ่งเรืองขอโชคขอลาภตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางนะครับจุดศูนย์กลางของจักรวาลหรือของพรทั้งหมดนั่นเองนะครับและนี่ก็คือวิหารพระนอนนะครับของวัดบุปผารามของเราครับผม ทุกท่านครับและนี่คือนะครับศาลาหรือวิหารนะครับของนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ4รอยซ้อนอยู่ในรอยเดียวกัน รอยที่1นะครับรอยที่2 3และ4นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าไม่มีลายมงคลต่างๆเลยเหรอเราต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับว่า พระพุทธเจ้านะครับเกิดมาแล้วบนโลกมนุษย์ทั้งหมด 4 พระองค์นะครับ พระองค์ที่ 1 พระองค์ที่ 2 พระองค์ที่ 3 พระองค์ที่ 4 ถ้าเกิดของเราที่เราเกิดทันกันก็คือองค์ที่ 4 องค์ในสุดนั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละองค์ก็จะมีมงคลมีเรื่องราวต่างๆ ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้น 4 รอยที่ซ้อนอยู่ในฐานเดียวกันลักษณะอย่างนี้ หมายความว่าพวกเราทุกคนมาที่วัดบุปผารามแห่งนี้นะครับ มากราบทีเดียวนะครับ มาไหว้ทีเดียวมาสวดครั้งเดียวที่เดียวเลย สามารถ กราบนะครับพระพุทธเจ้ารอยพุทธบาททั้ง 4 รอยคือทั้ง 4 องค์ได้เลยนะครับ แล้วตามคติธรรมความเชื่อของเราก็คือหลังจากที่พระองค์ท่านนะครับปรินิพพานไปแล้วนะครับ 5,000 ปีจะเกิดยุคที่ดีที่สุด ยุคที่มนุษย์ไม่ฆ่าฟันกันยุคที่เราขอให้เราเกิดทันด้วยเถิด นั่นก็คือยุคของพระศรีอานหรือพระศรีอริยเมตไตรที่เราได้เกริ่นนำมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วนะครับ จุดต่อไปนะครับที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ได้เห็นเลยก็คือเรื่องราวของดอกไม้ครับดอกไม้นะครับ ดอกไม้นะครับ จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ซึ่งที่นี่ครับจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องราวของช่างไทย เป็นศาลาเป็นอาคารหลังเดียวในวัดบุปผาราม ซึ่งช่างไทยเป็นคนวาดนะครับ จะสังเกตถึงความอ่อนช้อยของรอยจิตรกรรมต่างๆนะครับ รวมถึงนะครับดอกไม้ซึ่งไม่เหมือนที่อื่น เพราะนี่คือดอกไม้ซึ่งร่วงหล่นจากเมืองสวรรค์นะครับ ฉะนั้นก้านจะอยู่ข้างบนและดอกจะอยู่ข้างล่างนะครับ นั่นคือดอกไม้ที่อยากให้ทุกท่านได้เห็นเหมือนกันครับผม
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้ทางรายการแสวงบุญแสวงธรรมจะได้สนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณนะครับ พระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราด นะครับ เจ้าอาวาสวัดบางปลือจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งจะได้กล่าวนมัสการถามพระอาจารย์ว่าการที่ชุมชนสังคมจะมีความเข้มแข็งตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยควรจะ นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้อย่างไรบ้างขอกราบนมัสการครับ
ก็ขอเจริญพร ในวันนี้ก็มีการที่มาประชุม อบรมเนาะเรื่องของการทำปุ๋ยธรรมชาติ ทำยาฆ่าหญ้าธรรมชาติก็ทำได้ทำยา ฆ่าแมลงเนี่ยก็ทำได้นะ ก็ถ้าเราทำได้จริงๆแล้วเราก็จะไปซื้ออะไรแล้วนะก็มีต้นทุนอยู่ในบ้านในสวนอยู่แล้ว ก็เราก็ใช้ความ มีความข่มใจในเรื่องของการ ทำ ตามที่เขาแนะนำอย่างนี้ มันก็จะได้ความ ในงานต่างๆนะมีความช่วยเหลือในเรื่องของการทำให้ต้นไม้ที่เราปลูก มันเจริญงอกงามขึ้นแล้วก็มีดอกมีผลดีขึ้น นี่มีความข่มใจเนี่ยก็เป็นคุณธรรมข้อหนึ่งมีข้อหนึ่งเพิ่มเติมมาก็ขันติความอดทนความอดทนต่อความขี้เกียจขี้คร้านบ้างอดทนต่อความลำบากบ้างอดทนต่อความตรากตรำความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามันก็ต้องทนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งก็ได้ทำจริงได้ผลจริงนะก็ต้องทำจริงทำเล่นๆอาจจะไม่ได้ต้องทำจริงมันก็สามารถที่จะไปลดต้นทุนในการใช้จ่ายซื้อปุ๋ยเกี่ยวกับเคมีต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้มีแต่ว่า ราคา สูงขึ้น นะแต่เรามาทำเกี่ยวกับวัตถุธรรมชาติเนี่ย ที่ท่านแนะนำมีใบไม้ใบหญ้ามีอะไรต่างๆมารวมกันถ้าเราเข้าใจเรื่องปุ๋ยเรื่องยาแล้วเนี่ยเราไม่ได้เฉพาะแต่สวนนะ บางทีปลูก ผักปลูกหญ้าปลูกอะไร มันได้ผลขึ้นมันก็ ไม่ต้องไปใช้จ่ายในการซื้ออะไรมาบำรุงอะไรเขาธรรมะคือธรรมชาติเอาปฏิบัติตามธรรมชาติเนี่ย การทำงานก็คือการปฏิบัติธรรมถ้าจะว่าแล้วก็ที่ท่านใช้เป็นการนำในเรื่องของการผสมผสาน ในการดำเนินชีวิตว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมแต่การทำงาน ก็ต้องลดละเลิกเกี่ยวกับเรื่องของความโลภโกรธหลงเราทำ ให้มีความสุข ทำให้มีความสุขก็มันก็จะได้ก็ ให้สนุกกับการทำงานคือทำงานแล้วก็ได้ผลดีก็มีความสุขสิ่งต่างๆที่เราปรารถนาเนี่ยจะได้สมปรารถนาทุกอย่างทุกประการขออนุโมทนาให้ท่านทั้งหลายได้ เป็นผู้มีความ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการคือมีอายุยืนยาวนานมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีสุขะคือความสุขกายสบายใจมีพละคือกำลังกายกำลังใจสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความร่มเย็นเป็นสุขอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความเจริญก้าวหน้าในกิจการงานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจะคิดจะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ท่านผู้ชมครับท่านเจ้าคุณท่านได้ให้ข้อคิดนะครับเกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับโดยเฉพาะหลักพุทธศาสนาและรัฐประศาสโนบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 แล้วนะครับให้ชุมชนนั้นมีความพอเพียงนะครับใช้ชีวิตอย่าง รู้คุณค่านะครับชีวิตของเราสังคมของเราก็จะมีความสุขนะครับท่านใดที่มาที่จังหวัดตราดแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านมายังวัดบุปผารามอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับมากราบพระบรมสารีริกธาตุนะครับมากราบพุทธเจ้าวิหารนะครับพระปางพุทธไสยญาตินะครับซึ่งเป็นปางพุทธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุท เจ้านะครับ วันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้มาในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนครั้งหน้านั้นรายการจะไปถ่ายทำนะครับที่ใดนะฮะไปแสวงธรรมที่ใดท่านผู้ชมโปรดติดตามเรานะครับสำหรับวันนี้ทางรายการต้องลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ